สวัสดีครับขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่เรื่องเล่าข่าวร้อนพ่อแม่หมอกระต่ายยื่นฟ้องสิบตำรวจตรีนรวิชญ์เรียกค่าเสียหายเจ็ดสิบสองล้านกรณีหมอกระต่ายแพทย์หญิงวราลักษณ์สุภวัจจริยากุลแพทย์ผู้ชำนาญการด้านจักษุวิทยาภาควิชาจักษุวิทยาคณะแพทยศาสตร์จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยถูกสิบตำรวจตรีนรวิชญ์บัวดกผู้บังคับหมู่กองร้อยที่สองกองกำกับการหนึ่งกองบังคับการอารักขาและควบคุมฝูงชนขับรถบิ๊กไบค์ชนขณะเดินข้ามทางม้าลายจนเสียชีวิตตามที่เสนอข่าวไปแล้วนั้นคืบหน้าล่าสุดมีรายงานว่าพ่อและแม่หมอกระต่ายฟ้องศาลแพ่งเรียกค่าเสียหายสิบตำรวจตรีนรวิชญ์สำนักงานตำรวจแห่งชาติเจ็ดสิบสองล้านบาทพร้อมดอกเบี้ยขี่รถชนลูกสาวบนทางม้าลายเสียชีวิตวันนี้สิบเจ็ดกุมภาพันธ์สองพันห้าร้อยหกสิบห้านายแพทย์อนิรุทธและนางรัชนีสุภวัจจริยากุลพ่อแม่ของแพทย์หญิงวราลักษณ์หรือหมอกระต่ายพร้อมทนายความเดินทางมาที่ศาลแพ่งถนนรัชดาภิเษกเพื่อฟ้องร้องทางแพ่งกับสิบตำรวจตรีนรวิชญ์บัวดกผู้ต้องหาขี่จักรยานยนต์บิ๊กไบค์ชนหมอกระต่ายเสียชีวิตขณะข้ามทางม้าลายนายณัฐพลชินะวงศ์ทนายความเปิดเผยว่าได้ยื่นฟ้องสำนักงานตำรวจแห่งชาติเป็นจำเลยที่หนึ่งและสิบตำรวจตรีนรวิชญ์บัวดกเป็นจำเลยที่สองฟ้องในคดีละเมิดเรียกค่าเสียหายเป็นเงินจำนวนเจ็ดสิบสองล้านบาทจากเหตุการณ์ที่หมอกระต่ายถูกรถชนเสียชีวิตโดยคิดประเมินจากศักยภาพการทำงานของหมอกระต่ายที่จะทำคุณประโยชน์กับตัวเองครอบครัวและประเทศชาติถึงเกษียณอายุการทำงานอาจสร้างรายได้ไม่ต่ำกว่าสองร้อยล้านบาทการที่ฟ้องสำนักงานตำรวจแห่งชาติด้วยเนื่องจากสำนักงานตำรวจแห่งชาติไม่เข้มงวดกวดขันและปล่อยปละละเลยวินัยจราจรจนทำให้ผู้ขับขี่ไม่หยุดรถขณะมีผู้เดินข้ามทางม้าลายและในวันเกิดเหตุสิบตำรวจตรีนรวิชญ์อยู่ในระหว่างปฏิบัติหน้าที่เพราะก่อนเกิดเหตุไม่นานได้ขี่จักรยานยนต์คันเกิดเหตุไปรับเอกสารที่กองบัญชาการตำรวจนครบาลซึ่งอยู่ห่างจากจุดเกิดเหตุไม่กี่กิโลเมตรและยังอยู่ในช่วงเวลาราชการนายแพทย์อนิรุทธพ่อของหมอกระต่ายเปิดเผยว่าการฟ้องเรียกค่าเสียหายเป็นการชดใช้ให้กับหมอกระต่ายในเบื้องต้นซึ่งเป็นเรื่องของความสูญเสียแต่การสูญเสียเรื่องสภาพจิตใจไม่สามารถประเมินค่าได้ส่วนการดำเนินคดีอาญาปล่อยให้เป็นไปตามกระบวนการยุติธรรมไม่ขอก้าวล่วงในวันที่ ยี่สิบ เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ศาลได้นัดผู้เสียหายอีกครั้งเพื่อกำหนดประเด็นข้อพิพาทระหว่างโจทก์และจำเลยว่าจะพิจารณารับฟ้องหรือไม่หลังจากนี้พ่อและแม่หมอกระต่ายจะเดินทางไปที่ศาลปกครองเพื่อดำเนินการยื่นฟ้องกรุงเทพมหานครเนื่องจากไม่สามารถป้องกันความปลอดภัยทางถนนให้กับประชาชนรวมทั้งการฝ่าฝืนไม่ปฏิบัติตามกฎจราจรรวมทั้งหน่วยงานที่เกี่ยวข้องด้านการจราจรบนท้องถนนท่านผู้ชมนะครับมีความคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องนี้ลองแสดงความคิดเห็นกันเข้ามาดูนะครับขอขอบคุณข้อมูลจากที่นี่ ดอท คอม ขอบคุณครับ